น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโอของคุณครูอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูหรีมหรือคุณครูสุริยะสุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่หก สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนี่ยก็ขอให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิม หนึ่ง หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่หกเล่มที่หนึ่ง เนื้อหาในวันนี้เราจะเรียนกันในหน้าที่ หกสิบเอ็ด สอง สมุด สาม ปากกา ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่ ยี่สิบ นะครับ นักเรียนได้เข้าใจเนื้อหาวิทยาศาสตร์น่ารู้เรื่องเอนไซม์ไปแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยคุณก็ มาต่อนะครับในเนื้อหาเรื่องลำไส้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันนะครับว่าลำไส้ใหญ่เนี่ย ทำหน้าที่อะไรและมีลักษณะอย่างไรและมีความสำคัญกับชีวิตของเราอย่างไร ไปรับชมวิดีโอของครูได้เลยครับ สวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องลำไส้ใหญ่กันนะครับ ลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นท่อที่ต่อจากลำไส้เล็กมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร กว้างประมาณ หก เซนติเมตร โดยผนังด้านในของลำไส้ใหญ่จะทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารต่างๆที่ยังเหลืออยู่ ในท่ออาหารที่ส่งมาจากลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่เนี่ยจะมีหน้าที่ดูดซึมน้ำ วิตามิน และเกลือแร่ จากกากอาหารที่ไม่มีการย่อยแล้วกลับคืนสู่กระแสเลือด รวมทั้งมีการขับเมือกมาหล่อลื่น การเคลื่อนที่ ของตัวกากอาหาร จากนั้นกากอาหารจะถูกส่งไปที่ลำไส้ตรง แล้วขับออกจากร่างกายทางทวารหนัก กากอาหารที่ถูกดูดซึมจะมีลักษณะเหนียวข้น หากไม่มีการถ่ายอุจจาระหลายวัน จะแข็งตัวเนื่องจากลำไส้ใหญ่จะดูดน้ำ ออกจากกากอาหารมากเกินไป ทำให้ท้องผูกและถ่ายอุจจาระได้ลำบาก ดังนั้นจึงควรรับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูง เช่น ผักผลไม้ต่างๆ เพื่อช่วยลดอาการท้องผูก เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมคลิปวิดีโอของครูแล้วครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจเนื้อหาและได้ความรู้เพิ่มมากขึ้น สำหรับเรื่องลำไส้ใหญ่นะครับเป็นท่อที่ต่อจากลำไส้เล็กมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรกว้างประมาณ หก เซนติเมตรโดยผนังด้านในของลำไส้ใหญ่จะทำหน้าที่ดูดซึมสารต่างๆที่ยังเหลืออยู่ในกากอาหารที่ถูกส่งมาจากลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่เนี่ยจะมีหน้าที่ดูดซึมน้ำวิตามินและเกลือแร่นะครับ กากอาหารที่ดูดซึมเข้าไปเนี่ยจะมีลักษณะเหนียวข้น หากไม่มีการถ่ายอุจจาระนานๆเนี่ยนักเรียนจะเกิดเป็นท้องผูกนะครับ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนควรรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงเช่นผักผลไม้นะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาแล้วคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิม ขอให้นักเรียนทำทุกข้อเมื่อทำเสร็จ ก็ถ่ายรูปนะครับส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครอง โดยการจัดเก็บภาพเข้าสู่อัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ได้โดยตรง อย่าลืมนะครับการเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนปกติขอให้นักเรียนทำงานที่ค้าง ให้ส่งทันเวลานะครับ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยถ้ามีเวลาว่างก็ช่วยเหลืองานบ้านพ่อแม่เท่าที่เราจะช่วยได้นะครับและอย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับสำหรับวันนี้ชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ได้หมดเวลาลงแล้วคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ